สวัสดีผู้เข้ามาชมช่อง YouTube SHENG HAN OO ทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องวิชาสอนใจ อย่าโทษคนอื่นก่อนหน้านี้เคยมีชายจนชราคนหนึ่ง นั่งบ่นอยู่ว่าพ่อแม่ไม่ให้อะไรมาเลย แม้แต่รองเท้าก็ไม่มีใส่เข้าไม่มีกินไม่มีที่อยู่ที่นอน หลังจากเขานั่งวนอยู่สักพักก็มีชายชราคนรวยคนหนึ่งเข้ามาถามเขา ว่าเขาจะขอซื้อแขนของเขาสองข้างข้างละ20 ล้านบาทขายคนจนก็ตอบกลับชายคนเลยว่ารวยแล้วไม่มีแขนแล้วจะมีประโยชน์อะไร ถ้าอย่างนั้นก็ขอซื้อเป็นขาสองข้างของเจ้าก็แล้วกันขาของเจ้าก็ถ้าจะให้ข้างละ20 ล้านเหมือนกันขายคนจนก็ตอบกลับว่าอันนี้ก็ยิ่งไปใหญ่เลย รวยแล้วไม่มีขาแล้วจะไปไหนได้ฝ่ายคนรวยก็ตอบอีกว่างั้นตาของเจ้าก็ได้ตาของเจ้าก็มีนี่ข้างละ20 ล้านเหมือนกันฝ่ายคนจนก็ยิ่งอึ้งไปใหญ่เลยอันนี้ยิ่งยากยิ่งไม่ได้เลยรวยแล้วไม่มีลงตาแล้วจะมีความสุขได้ยังไง ชายคนรวยก็ตอบกับเขาว่าไหนบอกว่าพ่อแม่นายไม่ให้อะไรมาเลยแต่รวมๆแล้วถ้านายขายทุกสิ่งทุกอย่างที่นายมีนายก็ไล่อยู่หลักร้อยล้านเลยนะนายลองย้อนดูดีทุกสิ่งทุกอย่างที่นายมีพ่อแม่ให้มาทั้งนั้นดูบางคนดิไม่มีเท่าเทพนายก็มีลำบากกับนายก็มี จงจำเอาไว้ในเมื่อเรายังมีแขนมีขามีหูมีตาความทุกข์หรือสุขมันอยู่ที่เราสร้างขึ้นมาเองมันไม่ใช่ความผิดของใครหรอกถ้าอย่างนั้นอย่าไปโทษความผิดใครเลยนอกจากตัวเองเรื่องเล่าของเราก็จบไปที่นี่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามติดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปที่จะมาลงต่อไปนะครับ